Yo, what up, bro? สวัสดีทุกคนนะครับ GOLAZO TEAM 2 is out right now ครับแชท เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะมี Objective อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี SBC อันไหนเข้ามาใหม่ รวมถึงนักเตะที่เข้ามาใหม่ใน promo นี้นะครับทุกคน GOLAZO TEAM 2 จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา react ให้ดูนะครับ ว่าผมคิดยังไงกับอันไหนบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเริ่มกันที่Objective ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมมีแพ็คที่ต้องเคลมนะ ก็มีทั้งGold Master 100 กับ 125 ทุกคนได้ 86คูณ2และ85คูณ3เดี๋ยวผมจะเปิดในคลิปนี้นะครับว่าวันนี้นะครับแพ็คที่ผมเตรียมมาไว้เนี่ยจะเปิดได้โกโลโซบ้างหรือเปล่านะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเคลมกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูด้วยว่ามันมีSBC อะไรมาใหม่หรือเปล่านะ อันใหม่อันนี้เป็น Baby นะ ตัว Baby ชาบีอลองโซนะครับทุกคน Baby ตัวนี้ 4-4 นะครับ Work Rate High High เนาะตัวนี้ถ้าเอาจริงๆก็ ถือว่าใช้ได้ไหมก็ผมว่ามันพอใช้ได้แต่ผมว่าตัว Daddy มันก็ราคามันก็ไม่ได้แรงมากแล้วอะผมคิดว่ายังไงตัว Daddy ก็น่าจะโอเคมากกว่านะครับทุกคนสำหรับชาเบียลองโซก็จะเป็น quest คล้ายๆกับรอบที่แล้วเนาะที่มาเป็นทางด้านของ Baby Fun p e r c ใช่ไหมอันนี้ทุกคนก็สามารถไปทำกันได้นะครับ มี XP แจก 1,000 XP นะครับ แล้วก็ที่มีกลับเข้ามาเป็นทางด้านของ g o l o s o Daily Play นะครับทุกคนมีให้เล่น 3 แมตช์ต่อวันนะแล้วก็คุณต้องเล่น 3 แมตช์ต่อวันเนี่ยติดทำทั้งหมด 6 วันนะครับทุกคน ให้ขาดลามาสายได้วันหนึ่งนะจ๊ะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ มีแพ็กกลับมาแจกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอไป check out SBC กันหน่อยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการตะลุยเปิดแพ็คทุกคน ผมว่าผมจะ craft 81บวก player pick ให้ได้มากที่สุดอะนะครับ แล้วก็มี 83คูณ10 ที่ผมเก็บมาไว้นะ มาดูว่าวันนี้ผมจะได้อะไรหรือเปล่านะครับทุกคน แพ็คที่อันใหม่และน่าสนใจ รู้สึกว่าจะเป็นเดอะกองโต้ใช่ไหม ผมเห็นมาคร่าวๆว่าอาจจะเป็นเดอะกองโต้นะครับ ว้าวเบ็กซ์ เบ็กซ์ is back นะครับ หลังจากที่bug ไปครั้งล่าสุดใช่ไหม แต่ว่า Bex is back แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ Baby กองโต้ทุกคน ก็คล้ายๆกับตัวทางด้านของ LO เวลันเมื่ออันที่แล้วเนาะ แต่อันนี้เป็น Baby กองโต้นะครับผม Skill Move 5 Weak Foot 4 High Medium นะ The กองโต้นะครับตัวนี้ ผมว่าเรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยยังไงกองโต้ insane อยู่แล้วใน in-game นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีความแจมมากๆด้วยนะครับผมกองโต้ตัวนี้ก็ ว้าว มี chip shot plus กับ technical ใช่ไหม ส่วนตัวผมมองว่า chip shot plus เนี่ย มันเหมือนเป็น playstyle ที่อาจจะไม่ค่อย meta มากเท่าไหร่อ่ะใช่ไหม มีเหมือนแบบอาจจะเหมือนไม่มีในบางครั้งนะทุกคนก็ถือว่าแอบกักๆนะครับ EA สำหรับ playstyle ให้กับ Baby กองโต้นะครับทุกคนราคาก็ต้องขอดูก่อนว่าแรงหรือเปล่านะ มี 84 85 นะ 86 86 87 2 อัน 88 2 อัน 3 อัน แล้วก็ 89 90 ด้วย โอ้โห ราคานี่ เอาจริงๆก็ไม่ได้ถูกเลยนะสำหรับเดอะกองโต้ทุกคน ราคาไม่ได้ถูกเลยครับสำหรับผมผมมองว่า โอ้โห เอาเป็นว่าถ้าใครมี passion ก็จัดได้ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าใครมี passion กับ the กองโตตัวนี้นะครับทุกคนส่วนผมยังรู้สึกว่าแบบมันเฉยๆไปหน่อยนะครับ มีอะไรมาใหม่อีกไหมนะครับผมขออนุญาตเช็คอีกสักนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของ player นะครับผม รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีแล้วนะแล้วก็ผมเล็งไว้นะ ผมเล็งไว้ว่าผมจะลองทำ คอลัมน์ฮัสสันโอดอยดูแชท เพราะว่าผมจะลองทำคอลัมน์ฮัสสันโอดอยดูว่าแบบว่ามันอาจจะกลายเป็นThe Cheap Ribery ให้กับเราได้นะสำหรับตัวนี้นะคอลัมน์ฮัสสันโอดอยเพราะว่าผมเห็นว่ามันมี SBA เป็น Evolution ที่มันสามารถจะอัปเกรดได้บวก1ใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้ไว้ dupe เดี๋ยวค่อยมาใส่แล้วกันครับโอเคแชท เราไปเช็คทางด้านของตัวผู้เล่นที่มาใหม่กันใน promo นี้กันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็นั่นแหละใครที่ชื่นชอบกันนะครับไว้ประมาณนี้ก็สามารถกด sub นะครับ for free ทุกคนกด sub for free to my channel นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากสำหรับการเดินทางอันแสนยาวนานนะครับทุกคน thank you for your support มาก โอเค ผมกดผิดกดถูกหมดแล้วเนี่ยทุกคน what โอเคทุกคนขออภัยใน skill issue ครับ ผมกดผิดกดถูกแล้ววะโอเคได้แล้ว แล้วผมต้องกดอันนี้ใช่ไหม concept โอเค โอ้ผมเพิ่งเลิกงานมาด้วยอาจจะแบบว่าสมองอาจจะแบบไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่โอเคผมขอไปดูทางด้านของตัวฮีโร่ก่อนแล้วกันนะครับที่เข้ามาใหม่ใน promo นี้ก็โอ้โห Daddy เวลี่แชท Daddy เวลี่ 5-4 ทุกคน จรวดและลูกกาอากาศนะครับผม ผมไม่มีโอกาสได้จับเวียรี่เลยในภาคนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าราคาไม่น่าแรงอ่ะจาก playstyle จากอะไรหลายๆอย่างแล้วถ้ามันแรงมันแรงตั้งแต่ตอนช่วงที่เป็นตัว UCL แล้วนะครับผม Daddy เวลี่นะครับ คอโดบาวิ่ง90ทุกคน คอโดบาวิ่ง90 weak foot 4นะครับสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ตำแหน่งเดียวไม่เล่นอันไหนเลยเหรอคอโดบา ข้อเสียเดียวของคอโดบาจะแบบตัวเล็กนิดนึงนะครับตัวเล็กนิดนึงแล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยแข็งแกร่งมากนะแต่ว่าวิ่งเร็วจีแน่นอนทุกคน มีโอ้ Daddy พาร์คจีซองแชท55ว้าว สถาปนาเป็นคู่แข่งทางเอเชียกับรอยโฟแน่เอ้ยไม่ใช่รอยโฟคู่แข่งกับทางซาวาแน่นอนครับคู่แข่งชาวเอเชีย น่าสนใจคือ passing เนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมจ่ายยัดจ่ายไกลจ่ายสั้นจังหวะเดียวพาร์ครับจบให้ได้นะแล้วก็ defending มี intercept มารวมถึง relentless แล้วก็ technical นะผมเคยจับพาร์คจีซองตอนต้นภาคในตัวที่เป็น base นะทุกคนพาร์คจีซองถือว่าเป็นกองกลางที่โอเคนะครับทุกคนแย่งบอลเก่งด้วยผมว่าร่างเนี้ยโอเคละผมว่าตัวเนี้ยเล่นได้แน่นอน Daddy Park นะครับแล้วก็อีกคนนึงครับผมจอมทัพครับโทมัสโลซิกกี้นะครับผม Intensive Pass นะโทมัสโลซิกกี้ แล้วก็โอ้มีแฮร์รี่คีเวลยิงแรงนะครับผมแฮร์รี่คีเวลยิงแรงนะ Daddy แล้วก็ส่วนต่อไปเป็นพวก baby แล้วใช่ไหม baby โลซิกกี้ baby พาร์คจีซองโอ้โห dynamic โคตรเอาครับ baby พาร์คจีซองตัวนี้นะ dynamic โคตรเท่ทุกคน จากที่ผมลอง ลองจับมาสัมผัส promo ตั้งแต่ทีมหนึ่งผมรู้สึกว่าตัว baby เนี่ยออกไม่ยากทุกคน เผลอๆเนี่ยบาง ID นี่คือได้จับตัว baby ครบทุกตัวแล้วนะครับทุกคนถือผมว่าตัว baby นี่เป็นอะไรที่แบบว่า ของดีที่มีทุก ID การันตีทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราข้ามมาดูฝั่งทางด้านของ ไอคอนกันบ้างดีกว่านะครับทุกคนว่า Golazo Icon มี อะไรมาให้เราได้ รับชมกันบ้างนะ โอเค ผมจะเปิดเลยแล้วอ่ะ มันผมจะหาเลยแล้ว นี่ไง Golazo Icon โอเค let's check it out chat Daddy Puskas ทุกคน Daddy Puskas ว้าว ยังไม่ 55 ทุกคนยัง 44 นะสำหรับ Puskas ตัวนี้นะครับทุกคน Finesse Plus บวก จับบอล First Touch Plus นะครับผม Puskas คือลำพังแค่เท้า 3 เนี่ยนะครับผมลำพังแค่เท้า 3 ตีนซ้ายพี่แกก็ยิงเป็นหาอยู่แล้วนะครับผมรอบนี้มา เพิ่ม ใช้คำว่าเพิ่มประสิทธิภาพในเท้าขวาให้บ้างแล้วกันนะ Daddy Puskas is him bro ความคมไว้ใจได้ รวมถึง DDA Drogba ครับแชท Power Shot แล้วก็ Aerial นะ DDA Drogba นะ เฉพาะทางสุดๆ นะครับผม High High ด้วยเนมันยาวีดิชเท้า 5 แชทเนมันยาวีดิชตัวนี้ออกมา แล้วนะ ยังไง จะทัดเทียมกับมาเกสอีโวได้หรือไม่ครับ เนมันยาวีดิชนะครับ รวมถึง Oh my god แชท JC JC 54 ยังไม่ได้อัปเกรดตั้งแต่ตัว base ทุกคน JC ยัง 54 อยู่นะครับ แต่ว่ายังไงไม่ต้องพูดถึง JC is him ทุกคน โคตรตึงโคตรเก่งแล้วก็ริคาโดกาก้านะครับผมดูดีทุกอย่างยกเว้น in game แม่งหนืดเหลือเกินนะครับ ก็หวังว่าร่างนี้ริคาโดกาก้าจะสามารถเฉิดฉายได้แล้วนะ กระโดดต้องรอดูกันว่าริคาโดกาก้าตัวนี้จะเฉิดฉายได้หรือเปล่านะ โอ้โห JC น่าโดนมากเลยว่ะ รวมถึง ว้าวซูเปอร์แฟงแชท ซูเปอร์แฟง My Passion Card แน่นอน High High ครับ ความเร็ว 86 Defense 82 ว้าว ผมว่าใส่ Shadow ก็โอเคอยู่นะซูเปอร์แฟงว่ามี Defense มี Anticipate มาให้ครับ แล้วก็จ่ายบอลสั้น แล้วก็มีสามเหลี่ยมนะ Intensive ถือว่าอู้น่าสนใจนะทุกคน แต่ดูว่า in game ไม่รู้จะ พลิกพิ้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็โรเบโตคาร์ลอสทุกคนชื่อนี้การันตีว่า ผมเล่นคาร์ลอสไม่เป็นเลย แล้วรอบนี้มา 5-5 เลยครับทุกคนโรเบโตคาร์ลอสนะ อีกตัวหนึ่งที่ไม่มี defense นะครับ เป็นแบ็กซ้ายที่ไม่มีplaystyle defense นะ ผมยังคงหาอยู่ว่า จะเล่นยังไงโรเบโตคาร์ลอสนะ เป็นแบ็กที่เล่นรับ แบบว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เพราะตัวเขาเล็กใช่ไหม แล้วก็แต่ผมว่าบางคนก็ใช้คาร์ลอสตึงแต่แล้วผมไม่ค่อย hype กับคาร์ลอสว่ะ ผมอยากได้ทางด้านของ แฟรงค์แลมพาร์ดมากกว่า รวมถึงอีกคนหนึ่งก็จะเป็น JC แหละ แต่น่าจะยาก หวังพี่แรมแล้วกันนะทุกคนอาจจะถูกหน่อยแต่ผมว่าโอเคอะ อยากลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งโอเคทุกคน เดี๋ยวผมไปเริ่ม craft pack ก่อนเลยดีกว่าเลยผมว่าผมเช็คจำนวน fodder ของตัวเองเบื้องต้นแล้วครับทุกคน น่าจะต้องเริ่มจากการที่ผมต้องไปทำ exchange ก่อนแล้วกัน ผมน่าจะต้องเริ่มที่ exchange เดี๋ยวผม exchange กันนะครับว่าเป็นยังไง โอเค เริ่มจากที่ผมน่าจะต้อง exchange ก่อน เดี๋ยวผมไปหาซื้อตัว 89 มา exchange ซะหน่อยครับ หาซื้อตัว 89 มา exchange ซะหน่อยนะ โรดี้เดี๋ยวมาเปิดดูเลยว่าได้ใครนะครับผม ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ 24,000ไม่รู้ซื้อได้เปล่า อู้ 23,000มีจับได้ครับ ว้าว 22,000แชท let's go โอเค ไม่แรงมาก เราเป็นคนรวยๆอยู่แล้ว นักเทรดอย่างเรา ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมทำ exchange เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปนั่ง craft 81 บวกก็เดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคนว่า จะได้อะไรนะวันนี้นะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันนะ แล้วเพื่อนๆได้ใครบ้าง ช่องแชทได้ใครบ้างนะครับทุกคน let me know in the chat ทุกคนฝากกดไลค์นะครับ มา 51 player pack แพ็คแรกจะไป exchange กันต่อแล้วมีทางด้านของยังไงครับ แคนาดามันเลยแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำอะไรมากแบบนี้ rate ชิวๆแน่นอนนะครับผม 83 ระ dupe แค่ 3 dupe แค่ 3 โอเค เดี๋ยวผมไป craft 81 บวกก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่า 81 บวก player pick จะได้ใครกันบ้างนะครับ 16 ชุด player pick ครับทุกคนมาดูกันว่าผมจะได้ใครบ้างนะ 16 ชุด let's go bro GOLAZO TEAM 2 day 1 แล้วตัวแรกนะครับผม มาไล่กันไปแล้วกันนะครับ ว่าจะมีใครบ้างนะ โอเคอย่าเปิดแบบสลับฟันปลาแล้วกันครับ 16 ชุดนะ ผมค้ามาเต็มที่แล้ว 87 decent for me bro โอเค ถ้าได้ 89 กลับมาก็ถือว่า W ครับ โอเค 83 ออบันครับ จะมีการสีบ้างไหมนะ 81 player pick วันแรกขอตึงๆเลยได้ไหมครับ 84 มูลเลอร์ โอเค มาครับ here we go bro 86 ซาดิโอมาเน่ครับ 86 ซาดิโอมาเน่ มา ออกมาตอนนี้2 walk เท่านั้นนะ วู้จะมีอะไรดีๆไหมครับทุกคน ทุกคน rate ดีไหมแพ็คนี้บอกกันหน่อยทุกคน ทุกคนคิดว่า 81 บวก player pick ช่วงนี้นี่ตอบแทนทุกคนดีเยี่ยมไหมอยากเห็นแฟรงค์แลมพาร์ดต่ำๆอ่ะนะครับ ไม่หวังสูงเลยนะครับ หวังแค่แฟรงค์แลมพาร์ดเท่านั้น Let's check it 89 ครับคาเซมิโร่ here we go bro โอเค Let's go dude 85 right เอ้ย ถือว่าไม่แย่นะครับทุกคน ผมได้มา3 walk แล้วว่ะ มาต่อครับ 84 Gabriel ทุกคน โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ครับ ไม่แย่ ว้าว จะหมดแล้วว่ะ อีกแค่ 5 อัน จะมีมาสักสีสีไหมครับ ตอนนี้Team of the Week ก็ได้ครับ Team of the Week ก็ได้ไม่ติดนะ โอ้ มาแล้วตัวแรกครับเบบี้โลซิกกี้ทุกคน เบบี้โลซิกกี้ก็บอกอยู่แล้วว่าของดีที่มีทุกบ้านครับ มาแล้วหนึ่งครับเบบี้โรซิกกี้นะ วู้ ให้มันได้อย่างนี้สิ 84 สมอร์ดินี่ครับ อันสุดท้ายใน PFP ครับทุกคน มาดูกัน decent เปล่า เราโอเค nothing ครับทุกคนได้มา4 walk นะ Baby Rosicky ด้วย ผมรู้ว่าราคาไม่แรงแน่นอนนะ ราคาไม่แรงแน่นอน โอเค ผมมีแพ็คอยู่ประมาณ 6 แพ็คมั้งทุกคน เดี๋ยวมาเปิดดูกันครับว่าจะได้ใครหรือเปล่านะ ผมมีแพ็คอยู่บ้างนะ ตอนนี้ มาไล่เปิดไปเลยแล้วกันนะ มีแพ็คใหญ่แพ็คเบิ้มเลยทุกคน 85คูณ3 86คูณ2แพ็คแห่งความหวังแล้วก็ 83คูณ10 3แพ็คนะ 85 plus let's go ครับ ว้าว สีธรรมดาแบบนี้โครเอเชียน่าจะเป็นลูคิต้าโมดิช87 โอเค แชทลูคิต้าโมดิช decent ครับ take that ก็ยังดีที่มันไม่ออก 85 พอดีเป๊ะมาให้เรานะ ยังออกโมดิชมาให้เรา โอเค ดูต่อ 83คูณ10 ครับ แพ็คนี้เป็นไม้เบื่อไม้เบาไม้เมาผมมากนะ ผมไม่ค่อยดวงดีเลยว่ะช่วงหลัง แต่ว่าวันนี้เว้ย วันนี้เว้ย ทุกคนไป ออกปุสกัตมาได้เฮทำยังไงล่ะทีนี้ เยอรมันครับ เรอัลมาดริดอีกแล้ว โอเคแล้ว double เบ้า ไม่เบิ้ลแชท โทนี่ครูสฉายเดียว ทุกคน โทนี่ครูสฉายเดียวเลยนะครับ มี Team of the Week ไหม Nothing bro มาดูกันต่อครับ83คูณ10 แพ็ค2 let's go bro let's go เฮ้ย ดีๆหน่อยวะตึงๆหน่อย เฮ้ย มาอย่างนี้อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ ป๊อปปี้ โอเค double ปะ โนเบิลแชทป๊อปปี้88 ใบเดียว ผมไม่รู้ว่าแพ็คมัน bug หรือแพ็คมันไม่โชว์ของเหมือนอันที่แล้วหรือเปล่านะ แต่ว่ารอบนี้เป็นป๊อปปี้ทุกคน ว้าว 88 โอ้โห no dupe ด้วย bro What a pack for me bro no dupe only 88เลยอันหนึ่งว่ะ83คูณ10 อันสุดท้ายว่ะลำพังมันออก walk ทุกแพ็คก็บุญแล้วตอนเนี้ย83คูณ10 อีกอันหนึ่งครับมาเอ้ย โหลดนานมาก ไอ้เหี้ยอังกฤษแล้ว อาร์เซนอลแหละ โอเค double ได้ปะ double แชทมีดแล้วเป็นเบนาโดซิลวาทุกคน โอ้โห จัดเก็บ fodder โดยแท้ Team of the Week อยู่เบื้องหลังหน่อยได้ไหมโค no more bro alright ครับ 85คูณ3 85คูณ3 let's see what we got chat การันตี double ให้กูเหอะ walk out double ให้กูเหอะขอร้องแล้วการ์ดสีมีไหม ยังไม่มาอีกเหรอฝรั่งเศสครับรอบนี้เดมเบเล่แหละผมว่า โอเค อุสมาน double let's go bro อุสมาน double หวังยากอ่ะ ไม่มีสิทธิ์จะพลิกเป็น promo บ้างไหมอ่ะ มีสิทธิ์ไหมเอนเลอร์88 ใช่ไหมโอ้โห high rate สุดๆ พรุ่งนี้ refresh ใช่ไหมล่ะ ไอคอน 85 ครับ โอเค take that พรุ่งนี้ refresh ใช่ไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ จะมีพอทำไหมไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ 86คูณ2เอาเว้ย 86 สุดท้ายแล้วเนี่ย เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห ออกยากออกเย็นเหลือเกินครับ 87 double อีกเหมือนกัน ว้าว ทองล้วนอลามแน่นอนครับยังไง เบรโดซิวาอีกแล้วครับ โอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน วู้ โอเค ก็จบกันไปในการลุ้น promo นี้ของผมนะ ในวันแรกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใน stream ตอนบ่ายครับทุกคน Stay strong ทุกคน Stay connect ขอบคุณทุกการ support ฝากกด sub ด้วยนะ See you goodbye peace out.